ครับสวัสดีครับช่างดล Master Car ครับ วันนี้ช่างดลพบปัญหาในรถ Toyota Fourtuner อีกหนึ่งคันนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมาด้วยอาการเข้าเกียร์แล้วกระตุกกระชากนะครับแล้วในขณะขับนะครับ รอบสูงนะครับแต่ตัวไม่เคลื่อนที่รถอื่นนั่นเองนะครับวิ่งไม่ออกนะครับรอบสูงนะครับรถไม่ไปนะครับก็อาการของตัวผ้าคลัตช์ นะฮะเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับสำคัญที่สุดเลยคือการดูแลของเหลวนะครับผ้าคลัตช์กับโมดูลเพจนะครับแล้วก็ระยะ clearance ของตัวผ้าคลัตช์ไม่ได้ก็จะพบปัญหานะครับในตระกูล Toyota Fourtuner คือมีอาการกระตุกกระชากอีกอันหนึ่งที่พบนะครับในชุดหม้อคลัตช์ นะครับในชุดหม้อคลัตช์ต่างๆนะครับพวกซีลพวก O-ring แข็งตัวนะครับพวกซีลพวก O-ring แข็งตัวนะครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งครับพวกลูกสูบแข็งตัวทำให้มีอาการกระตุกกระชากระยะ clearance วาล์วไม่ได้นะครับนี่คือสาเหตุนะครับของ Toyota Fourtuner คันนี้นะครับแล้วก็สามารถซ่อม Complete Overhaul ได้นะครับเนี่ยฮะฟิลเตอร์กรองสกปรก นะครับ กรองสกปรกนะครับรุ่นนี้นะครับเนี่ยฮะฟิลเตอร์กรองสกปรกด้วยนะครับแล้วก็ตัวชุดเรือนวาล์ว body นะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับก็มาจากน้ำมันเกียร์ เนี่ยครับน้ำมันเกียร์สกปรก นะครับเนี่ยน้ำมันเกียร์สกปรกครับเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้ระบบเกียร์ automatic นั้นเสื่อมสภาพเร็วกว่ากำหนดนะครับเพราะนั้นหัวใจสำคัญนะครับของการดูแลเกียร์ automatic ก็คือการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเคสนี้นะครับสามารถซ่อม Complete Overhaul ได้นะครับรับประกันสองปียาวๆนะครับสำหรับท่านผู้ใช้รถแต่ทางที่ดีครับอย่ามาเสียเงินแพงแบบนี้เลยเปลี่ยนถ่ายของเหลวดีที่สุดนะครับก็คือน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์นั้นเปลี่ยนได้สามวิธีวิธีที่หนึ่งนะครับคือการเปิดน็อตอ่างเกียร์ automatic เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ท่านจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ automatic ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีที่สองนะครับคือการเปิดอ่างเกียร์พร้อมเปลี่ยนกรองเกียร์ และประเก็นเกียร์ท่านจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีสุดท้ายก็คือ flush and fill เกียร์ล้างเกียร์ flushing เกียร์ท่านจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้เต็มระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ค่าใช้จ่ายนะครับจะสูงกว่าสองวิธีแรกเพราะฉะนั้นสุดแล้วแต่ท่านผู้ใช้รถนะครับที่เตรียมงบประมาณไว้แต่ท่านไม่เท่ากันแต่ทั้งสามวิธีนี้เป็นสิ่งที่ดีในการดูแลเกียร์ automatic นะครับฝากท่านผู้ใช้รถไว้ด้วยนะครับการดูแลรักษารถเป็นสิ่งสำคัญในส่วนของของเหลวหัวใจสำคัญเลยนะครับดูแลรถดูแลเกียร์ใจไม่เพลียเกียร์ไม่พังนะครับฝากท่านผู้ใช้รถไว้ด้วยเมื่อถึงระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ท่านต้องเปลี่ยนนะครับถ้ายืดไปเรื่อยๆนะครับก็จะพบปัญหาแบบนี้เกียร์ automatic ของท่านจะอายุสั้นและเสียค่าใช้จ่ายแพงหลักหมื่น การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ใช้เงินหลักพันครับ แต่ถ้าเกียร์พังแบบนี้ใช้เงินหลักหมื่นและหลายหมื่นในรถบางรุ่น บางรุ่นถ้าเป็นซุปเปอร์คาร์ในหลักแสนทีเดียว ก็ฝากท่านผู้ใช้รถไปด้วยนะครับ ดูแลรถดูแลเกียร์ใจไม่เพลียเกียร์ไม่พังคันนี้ ซ่อม complete overhaul รับประกัน สอง ปี พร้อมผ่า torque converter นะครับ เปลี่ยนชุด lock up คลัตช์ด้วย ในนี้จะมีชุด lock up คลัตช์ภายในด้วยนะครับ ซ่อมจบยาวนะครับ ซ่อมจบหมดปัญหาแน่นอนนะครับ ธนดลออโต้เซอร์วิสแอนด์ออโต้แก๊สลาดปลาเค้าซอย ห้าสิบสอง ซ่อมจบหมดปัญหากว่า ยี่สิบ ปีแห่งการบริการนะครับ ทุกวันพฤหัสติดตามไลฟ์สดทางเพจ Facebook ช่างดล Master Car นะครับ มีความรู้มากมายนะครับในช่อง Channel YouTube ช่างดล Master Car ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ วันพฤหัสเวลาเที่ยงทางเพจ Facebook และทาง YouTube Channel ช่างดล Master Car และทุกวันเสาร์ครับ ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า รายการ Master Car เวลาดี ห้าโมงถึงหกโมงเย็น ถามตอบปัญหารถยนต์นะครับ ทางเพจ Facebook และทาง YouTube Channel ช่างดล Master Car ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วพบกันนะครับ